ก็ที่ปอนมาลงเรียนคอร์สสักคิ้วของที่นี่นะคะ ก็เพื่อจะต่อยอดในอาชีพช่างแต่งหน้าของเรา เพื่อเป็นการต่อยอดอาชีพ ต่อยอดรายได้ จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการแต่งหน้า ก็เผื่อจะได้สักคิ้วให้ลูกค้าต่อไปได้ด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนที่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 คิดว่าจะมาเรียน หรือหาที่เรียนสักคิ้วอยู่ T B C. Academy ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกและหนึ่งตัวเลือกที่ดีดีเลยล่ะค่ะ ที่จะทำให้ทุกคนมาเรียน ปอนได้ค้นหาใน Google แล้วล่ะ หลาย ๆ สถาบันนะคะ แต่สถาบันนี้ก็มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีห้องเรียนที่ดูน่าเรียนนะคะและบรรยากาศภายในห้องเรียนที่เราไปค้นหาใน Google หรือว่าใน ไอ จี ของทางทางทางโรงเรียนนะคะ ก็น่าเชื่อถือ น่ามาเรียน รู้สึกสนุกสนานแน่ ๆ เลยถ้ามาเรียนที่นี่ แล้วบรรยากาศในการเรียนการสอนก็ไม่เคร่งเครียดค่ะ คุณครูที่นี่ก็น่ารักทุกคนเลย สวัสดีค่ะ ชื่อปรินพัฒน์รัตนศศิพัฒน์นะคะ ตอนนี้ทำอาชีพเป็น Makeup Artist Freelance ค่ะ แล้วก็มีอาชีพเสริมก็คือเป็นช่างสักคิ้วด้วยค่ะ เพิ่งเรียนจบคอร์สสักคิ้วจาก T B. Academy ค่ะ ก็มีเพจให้ติดตามนะคะใน Facebook นะคะ McQueen Makeup ค่ะ รับแต่งหน้าปริญญา แต่งหน้าเจ้าสาว งานพิธีต่างๆ ค่ะ ค่ะ วันนี้ปอนก็มาสอบคิ้วลายเส้นนะคะสามมิติ หก มิตินะคะ ก็บรรยากาศในห้องสอบตอนแรกก็คิดว่าจะเครียดแล้วก็เป็นกังวลมากกว่านี้ แต่จริงๆแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ สนุกสนาน แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด จริงๆแล้วทุกคนก็น่าจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่ปอนมาลงเรียนคอร์สสักคิ้วของที่นี่นะคะ ก็เพื่อจะต่อยอดในอาชีพช่างแต่งหน้าของเรา เพื่อเป็นการต่อยอดอาชีพ ต่อยอดรายได้ จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการแต่งหน้า ก็เผื่อจะได้สักคิ้วให้ลูกค้าต่อไปได้ด้วยค่ะ ค่ะ และที่ปอนเลือกเรียนที่ T B C. Academy นะคะ ก็เพราะว่าปอนได้ค้นหาใน Google แล้วล่ะ หลาย ๆ สถาบันนะคะ แต่สถาบันนี้ก็มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีห้องเรียนที่ดูน่าเรียนนะคะ และบรรยากาศภายในห้องเรียนที่เราไปค้นหาใน Google หรือว่าใน ไอ จี ของทางทางทางโรงเรียนนะคะ ก็น่าเชื่อถือ น่ามาเรียน รู้สึกสนุกสนานแน่ ๆ เลยถ้ามาเรียนที่นี่ และบรรยากาศในการเรียนการสอนก็ไม่เคร่งเครียดค่ะ คุณครูที่นี่ก็น่ารักทุกคนเลย ก็สุดท้ายนะคะปอนก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาไม่เชิญชวนทุกคนดีกว่า อยากให้ทุกคนที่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 คิดว่าจะมาเรียนหรือหาที่เรียนสักคิ้วอยู่ T B C. Academy ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกและหนึ่งตัวเลือกที่ดีดีเลยล่ะค่ะ ที่จะทำให้ทุกคนมาเรียน เพราะบรรยากาศในห้องเรียนคุณครูเพื่อนๆในห้องเรียนก็ทุกคนเป็นกันเองอะค่ะ แล้วก็สถาบันได้รับมาการมาตรฐานแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ความรู้กลับไปอย่างแน่นอน นึกถึงคิวนึกถึง T B C Academy ค่ะ